ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่สองร้อยห้าสิบหก เมืองสุพรรณแตก ให้พระท้ายน้ำถือคนสามพันยกออกทางด้านเหนือ และพระภักดีสงครามถือคนสามพันยกออกทางด้านใต้ ตีสองปีกองหน้าพม่าได้ร่นมากระทบกันตอนกลาง แล้วตัวพระราชรินทรกองใหญ่ จะถือคนห้าพัน จะเปิดประตูด้านตะวันตก ตีเอายามเมื่อพม่าสับสนอลหม่าน ร่นลงมากระทบกันตรงกลาง วางตัวผลไพร่เป็นอันดีกรณีแล้ว ก็กำหนดคืนวันพรุ่งจะยกไป ฝ่ายบุเรงนองนั้น ครั้นหมู่คนที่ออกไปกว้านเสบียงถูกตีพ่าย บางผู้หนีเอาตัวรอดมาถึงค่ายเล่าการทั้งสิ้นให้ฟังแล้ว เจ้านายทัพอย่างไว้แล้วว่า แม้นทางในเมืองรู้ข่าวที่ตัวแต่งไปแล้ว ก็เป็นธรรมดาทุกตัวนาย ย่อมจะคิดซ้อนกลออกโจมตี หากจะเด็ดไม่อาจคะเนว่าทหารในเมืองจะออกทางประตูใด ก็แต่งทหารเดินเท้ามีฝีมือถือดาบสองมือ และมีครบครบมือทุกผู้ ไปซุ่มอยู่ประตูด้านเหนือตะวันตกและด้านใต้แห่งละห้าร้อย กำหนดไว้ในเมือง เมื่อเปิดประตูเมืองออกมาเมื่อใดขณะใกล้สิ้นขบวน ให้คนทั้งห้าร้อยประจำประตูอยู่นั้นกรูเข้าด้านนั้นอย่าเสียดายแก่ชีวิต จงเข้าให้ได้ภายในเมือง ถึงห้าร้อยจะเข้าไปเสมอร้อยหนึ่ง ก็ให้กระจายกันเอาคบจุดโรงเรือนด้านนั้น และตรงประตูที่แคบนั้น ถึงฝ่ายหนึ่งคนมาก ก็กลุ่มรุมไม่ถนัด ให้ทหารพม่า รักษาประตูนั้นอย่าให้ชาวไทยเปิดได้ แล้วจุดคบขึ้นเป็นสำคัญ ตัวบุเรงนองจะพาคนกองใหญ่เข้าด้านนั้นเอง และเจ้านายทัพแต่งคนมีฝีมือไปซุ่มตามอุบายนั้นอยู่คืนหนึ่งแล้ว ในเมืองไม่ยกออกมา ยกออกมาแต่รุ่งขึ้น พอคนมีฝีมือทางด้านเหนือและด้านใต้ ซึ่งกองของพระท้ายน้ำและพระภักดีสงครามยกออกมาพร้อมกันนั้น คอยเอาจนใกล้จะสิ้นกระบวนแล้ว ก็กรูกันเข้าพ้นท้ายกระบวนตามคำสั่งนายทัพ ท้ายกระบวนก็อลหม่านขึ้น ที่ล่วงไปหน้าย้อนกลับมายามตระหนกก็สับสนกันขึ้นเอง คนพม่าถูกฆ่าตายขณะเข้าตีท้ายกระบวนใช่น้อย แต่ก็รุกถึงประตูได้ ยังเหลือเกือบครึ่งหนึ่งก็ทำการได้สมความคิดบุเรงนอง คนพม่าเข้าได้ทางด้านใต้ข้างกองพระภักดีสงครามจุดโรงเรือนลุกโพลงแสงแดงฉานขึ้นก่อน จะเด็ดก็ให้หมู่ช้างศึกที่รออยู่ยี่สิบห้าเชือกนั้นทะลวงเข้าด้านใต้ และเหล่าม้าเป็นอันมากก็หนุนเนื่องตาม แต่ทหารพม่าที่เข้าทางด้านเหนือทางกองพระท้ายน้ำนั้น ครั้นกองใหญ่ข้างตัวไม่หนุนเข้ามา เข้าเสียด้านใต้กระนั้น ทหารทางด้านนั้น ก็ตายเพราะฝีมือไทยสิ้น แต่ข้างด้านใต้นั้น พระภักดีสงคราม เห็นพม่าบุกเข้าได้ทางด้านตัวกระนั้น ละอายน้อยใจก็สู้จนตัวตายเช่นกัน และเมื่อทหารพม่าเข้าเมืองสุพรรณได้กระนั้น ชาวเมืองอกสั่นขวัญหายอยู่แล้วและทหารบุเรงนองบางเหล่า ก็แบ่งกันออกจุดบ้านโรงเรือนราษฎรไม่มากยิ่งขึ้น พระราชรินทรแม่ทัพเห็นจะเอาไว้ไม่อยู่ ราษฎรและทหารเข้าแออัดอลเวงเป็นอันมากฉะนั้น ก็เปิดประตูด้านตะวันตกผ่อนทหารออกเสียบ้าง แล้วพระราชรินทรและพระท้ายน้ำ คุมคนสู้ด้วยทหารพักหนึ่ง เห็นพม่าตะลุมบอนทำเอาราษฎรลำบากนัก พระราชรินทรกระทบม้ามาเคียงพระท้ายน้ำแล้วว่า เราขืนไม่ทิ้งเมืองสู้กันอยู่ดังนี้ ฝ่ายมันจะเผาโรงเรือนให้ลำบากแก่ชาวเมืองยิ่งขึ้นและเราถอยซะเป็นไร พระท้ายน้ำก็เห็นด้วย ทหารไทยก็ทิ้งเมืองสุพรรณเสีย ถอยมายึดค่ายพม่าไว้ บุเรงนองก็ได้เมืองสุพรรณและเสบียงอาหารอีกเป็นอันมาก และแบ่งคนขึ้นรักษาเชิงเทินแข็งขันไว้พวกหนึ่ง แล้วเจ้านายทัพเกรงแก่คนข้างตัวน้อยกว่า ทั้งในเมืองก็ยังควบคุมระแวดระวังดังนี้จะเสียแก่ค่ายนอกเมืองซึ่งตั้งตัวได้แล้วจะกลับโจมตีเอา เจ้าหนุ่มนายทัพจึงให้คนคัดหนังสือเป็นอันมากแล้วรุ่งขึ้นก็ยิงเข้าไปในค่ายเดิมตัวซึ่งทหารพำนักอยู่ว่า ทหารไทย อย่าคิดรออยู่แย่งเมืองสุพรรณ ให้เป็นอันตรายซ้ำอีกเลยตะเบงชเวตี้จักรพรรดิจอมผู้กาม ญาตราทัพหลวงมาจากจระเข้สามพันสองเวลาแล้ว อย่างช้าเย็นพรุ่งหรือเช้ามะรืนก็จะตกทุ่งสุพรรณอันปัญญาแลฝีมือเราบุเรงนองนั้น ซึ่งจะรักษาเมืองสุพรรณไว้รอท่าทัพหลวงเท่านี้ มิโอก็เหมือนโอ ทหารไทยอย่าคิดตีให้ยาก หรืออยู่รอเวลาให้อันตรายมาถึงตัวเลย จงเร่งถอยเสียเพลานี้เถิด เมื่อทหารยิงหนังสือเป็นอันมากเข้าไปในค่ายนั้น ทหารไทยทั้งหลายเก็บได้อ่านกันแล้ว ก็มีความปริวิตกทั่วกันอยู่ พระท้ายน้ำก็ว่าแก่พระราชรินทรว่า แม่ทัพท่านมิเห็นควรถอย ดุจนายทัพพม่าว่ามาหรือ พระราชรินทรก็ว่า ถึงเราตัวนายจะมีผิดเพราะพาทัพมาแตกก็ดีแต่ข้อนี้สุดแต่พระเมตตาแต่พระเจ้าอยู่หัวเราจะรับเอาโทษนั้นผู้เดียวไม่คิดรับกองหลวงให้ยากแก่ทหารทั้งปวงแล้ว พระราชรินทรแต่งม้าเร็วไปสืบข่าว ก็แจ้งว่าทัพหลวงพม่าเคลื่อนมาจากจระเข้สามพันจริงแล้วพระราชรินทรก็แต่งทัพ สับด้วยกองระวังหลังเป็นอันดีมิได้ประมาท แล้วก็เผาค่ายพม่าเสียและถอยลงมากรุง รุ่งขึ้นสองวันองค์ตะเบงชเวตี้ก็เสด็จถึงทุ่งสุพรรณ เจ้าพี่เขยออกมารับเสด็จจอมคนเข้าเมืองสุพรรณ แต่คนและม้าช้างเป็นอันมากนั้นรออยู่ณทุ่งนอกเมือง เจเด็จก็ให้ปันเสบียงภายใน ส่งไปภายนอกเป็นอันมากตะเบงชเวตี้นั้นโสมนัสยิ่งนักแลว่า พี่ท่านเอาเมืองทวายเมืองการเมืองสุพรรณได้ถึงสามเมืองแล้ว ข้าพเจ้าอดสู ไม่ขอยอมน้อยหน้าพี่ท่านจะเอาให้จงได้กรุงศรีอยุธยาราชธานีเอง ฝ่ายในกรุงศรีอยุธยานั้น ครั้นทัพพระราชรินทรทิ้งเมืองสุพรรณ ถอยเลิศลงมากรุงแล้ว สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชา ก็บัญชาตรัสให้เทครัวเมืองตรีจัตวาและแขวงจังหวัดเข้าพระนคร แล้วก็มีพระราชกำหนดขึ้นไปถึงเมืองพิษณุโลกว่า ถ้าศึกหงสาวดีมาติดพระนครศรีอยุธยาเมื่อใดแล้ว ให้พระมหาธรรมราชาพระราชบุตรเขยแต่งทัพเหนือลงมาเป็นทัพกระนาบให้จงได้ ครั้นเตรียมรับเบื้องต้นกรณีแล้ว พระจอมสยามก็ปรึกษาเสนาบดีผู้ใหญ่ทั้งปวงว่า ครั้งนี้ทัพพม่ายกมาใหญ่หลวงอยู่ดังหนังสือบอกวันมาแต่เมืองกาญ ครั้งแรกก็ว่าชาวด่านไปสืบด่านถึงตำบลจอยะ ก็ได้เห็นพลพม่าหงสาวดีที่ข้ามมอตมะนั้นข้ามอยู่ถึงเจ็ดวันจึงสิ้นพล เมื่อข้าศึกยกมาใหญ่หลวง แต่ตีได้เมืองการเมืองสุพรรณกรณี มาดว่าฝ่ายไทยจะถอยได้ระเบียบ ทำลายเสบียงอาหารตัดกำลังพม่าไว้เป็นอันดีแล้ว และราชธานีก็มีคูล้อมทั้งสี่ด้านถึงจะละให้ล้อมก็คงไม่ได้กรุงศรีอยุธยาก็ดีแต่พม่ากำลังฮึก จะปล่อยให้ล้อมเกรงความกำเริบแก่กล้าจะก่อให้ชาวเมือง อันไม่แจ้งเล่รับฝ่ายเราตระหนกอกสั่นได้ พระจอมสยามปรึกษาเอาด้วยท้าวพระยาเสนาบดีกระนั้นแล้ว ก็ตรัสให้พระยาจักรีออกตั้งค่ายรับณตำบลลุมพลี ถือพลหมื่นห้าพัน ล้วนใส่เสื้อแดงหมวกแดงเป็นสำคัญกองหนึ่ง เจ้าพระยามหาเสนาออกตั้งค่ายรับณบ้านดอกไม้ท้องนาหันตรา ถือพลหมื่นหนึ่งใส่เสื้อเขียวหมวกเขียวเป็นสำคัญกองหนึ่ง พระสุนทรสงครามออกตั้งค่ายรับป้อมจำปา ถือพลหมื่นหนึ่ง ใส่เสื้อดำหมวกดำเป็นสำคัญกองหนึ่ง ส่วนแต่วัดภูเขาทองลงมาจนถึงวัดป่าพลูนั้น พระมหานาคอันบวชอยู่วัดภูเขาทองลาสิกขาสะสมกำลังญาติโยมและทาสขุดคูตั้งรับอยู่แล้ว และท้าวพระยาเสนาเหล่านั้นก็ออกไปตั้งรับตามบัญชาตรัสทั้งสิ้น ฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเวตี้ ก็ยกกระบวนญาตราทัพเข้ามาถึงชานพระนครศรีอยุธยาณวันเสาร์เดือนสี่ขึ้นห้าค่ำ แล้วตั้งค่ายหลวงณตำบลกลุ่มดอง ทัพพระเจ้าแปรตั้งค่ายตำบลบ้านมะขามหย่อง ทัพพระเจ้าอังวะ ตั้งค่ายตำบลประเชษ แลมังตราจักรพรรดินั้นกระหยิ่มพระทัยว่า จะหักกรุงศรีอยุธยาลงโดยง่ายด้วยกำลังพลแล้ว ใครไว้พระเกียรติยศเป็นที่โอกับพระองค์เอง ก็สัพพยอกด้วยบุเรงนองพี่เขยเป็นทีว่า พี่ท่านจงไปตั้งอยู่ณค่ายพเนียดท่าน้ำ และถือเป็นที่พักผ่อน รอตามข้าพเจ้าเข้าเมืองศรีอยุธยาเถิด เจ้าพี่เขยรู้ทันความคิดก็ว่า ขอวาจาพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้ จงเป็นสุภนิมิตมีชัยสมปากเถิด แล้วบุเรงนองก็พาคนของตัวไปอยู่ค่ายพเนียดท่าน้ำ และเจ้าหนุ่มก็กำหนดให้สีอ่องอยู่ค่ายหลวงด้วยพระเจ้าอยู่หัว ส่วนพระเจ้าแปรมีอายุแล้ว ก็ให้เจเลงกโบไปช่วยว่าราชการพระเจ้าแปรณค่ายตำบลบ้านมะขามหย่อง